ก็ส่งก่อนว่าตอนนี้ไปแล้วที่อะไรที่อะไร คนไหนเดี๋ยวผมก็ประสานงานตลอดเวลาครับ
แล้วอย่างนี้ถ้ามี พี่น้องชาวเมียนมาอาจจะเป็นครอบครัวที่ดูไลฟ์สดนะฮะอยู่ตอนนี้ ติดต่อขอความช่วยเหลือ สามารถติดต่อไหน
พูดภาษาพม่าได้นะครับ
เอาภาษาพม่าแล้วแปลไทยผมด้วยนะ
ได้ครับ โอเคပါကျွန်တော်တို့ WAG ဖွဲ့ရတော့နော်အကဲများကျွန်တော်တို့ဒီတိုက်ပြိုမှုနဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့24နိုင်ကျွန်တော် Facebook မှာဆို WAG page ပေါ့နော်24နိုင်ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်လာလို့ရပါတယ်နော်แล้วก็ ถ้าสามารถถ้าแกมีอะไรก็สามารถ
ဒါကြောင့် မြန်မာအဖွဲ့ ပါ
WAG เราที่ เพจ WAG မြန်မာ
WAG
แล้วก็สามารถติดต่อ
နော် ကျွန်တော်တို့
ได้เลย
ထိုင်းရောက်မြန်မာတွေကိုကူညီပေးတဲ့အဖွဲ့နိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေအကုန်ရောက်ပြီနော်
ตอนนี้เรามีแค่ 17คนแต่ว่ามีเพื่อนก็ถ้าแกเราช่วยเต็มที่อยู่เลยครับเรามีราย
နိုင်ငံတကာ မီဒီယာ တွေအကုန် ရောက်ပြီ ဟုတ် မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းမြင်တွေ့လို့ရအောင်လေ
ถ้าแกมีอะไรก็เราสามารถช่วย
မြန်မာနိုင်ငံ မှာသတင်း စကားစသတင်းဖုံးလို့မရအောင်ကျွန်တော်တင်ပြပေးနေတာ ဖြစ်ပါတယ်
เหตุการณ์ในวันนี้จริงๆว่าอาจจะ
မြန်မာနိုင်ငံမှာလည်းစကားစသတင်းဖုံးလို့မရအောင်
ความมั่นใจของ
နော်သူများနိုင်ငံမှာငလင်လောက်တာနိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေကိုဘယ်လိုဝင်ခွင့်ပေးလဲဆိုတာကို
เราจะความมั่นใจกับ
ဒါ ကျွန်တော်တို့က ပြသနေ တာဖြစ်ပါတယ်
พี่น้องชาว เมียนมาและที่เราเรียนได้ไหมว่าจะปลอดภัยดีกับการ
ဒီမှာကြည့်နိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေတို့ဝင်ခွင့်ပေးထားတယ်လဲ
ผมว่าเนี่ย
နော်
เรื่องอันตรายอ่ะชาวพม่าที่ไม่ก็เป็นอยู่นะ
โอเค ဒီမှာ သတင်းဌာနတွေအများကြီးပဲ
เพราะว่า เวลาที่ส่งแค่ไหนก็เราก็
သတင်းဌာနတွေအများကြီးပဲကျွန်တော်တို့ အားလုံး
ก็ มาก็ยังไม่มีเรื่องอะไรเลยนี่ก็เรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่หน่วยงานอะไรบ้างถ้าเกิดช่วยได้ก็พอช่วยหน่อยครับเพราะว่าพวกเราก็มีชีวิตนะครับเป็นคนนะครับไม่ใช่ อะไรเลยครับพวกเราก็มีชีวิตเราก็กลัวเราก็มีครอบครัวนะครับ พอช่วยหน่อย
อยากสื่อสารอะไรไปถึง ผู้ว่าจ้างเจ้าของกิจการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจนเกิดเหตุการณ์เนี้ยเขาดูแลเราดีหรือมีข้อบกพร่องอะไรยังไงบ้างที่อยากให้แบบดูแลเราให้ดีกว่านี้กลุ่มให้ดูแลกลุ่มแรงงานให้ดี
တန်ရာရှိမျက်နှာတော့မတွေ့ ရဘူး
ครับ ก็เวลา ผมก็เป็นรายงานคนหนึ่งนะครับเพราะว่าเวลาเราขึ้นทะเบียนก็ย้ายขึ้นทะเบียนถูกต้องแปลว่าบางคนก็นายหน้าเราก็มีนายหน้ากงก็มีถ้าเกิดนายหน้าบอกว่าเดี๋ยวขึ้นทะเบียนให้แล้วก็เรา ค่าจ้างเขาเราด้วย
စကား စတန်ရာ ရှိ ဆိုတော့ ဆိုစောက်သုံးမ ကြပါဘူး လာတော့မ
แล้วก็เขาไม่ได้ขึ้นทะเบียนให้ แล้วก็ไปฟ้อง
လာရဲပါဘူး လို့ပြော ချင်ပါတယ်နော်
ที่ไหนก็ไม่ได้ถ้าเกิดเราไปฟ้องก็เรา
ဒီလိုနိုင်ငံတကာ မီဒီ ယာအသိုင်းအဝိုင်းတဲ့ကိုစကား စခန့် အပ်ထားတဲ့
โดนจับของ ก็ ผมก็ขอร้องว่าเวลา
တန်ရာရှိ ဆိုဆိုမ လာပါဘူး
มีต้องมีแย่บ้างถ้าเกิด ลูกจ้างอ่ะอย่าได้ถูกต้องจริงๆอ่ะ สามารถช่วยเหลือช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยหน่อยครับถ้าเกิดลูกจ้างเกเรเป็นวัยรุ่นตั้งไม่เข้ากับสังคมก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับตามกฎหมายทำได้ครับผมก็ไม่ยอมด้วยครับถ้าเกิดเกเรกับสังคมไม่เข้ากันนั้นก็ผมก็ไม่เอาด้วยครับ
แล้วหลังจากปฏิบัติการมา 50 ชั่วโมง
ครับผม
ชั่วโมงที่ 51 52 แล้วเราติดตามข่าวสารใกล้ชิดแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าพูดคุยกันในกลุ่มคนเมียนมาหรือกลุ่มสหภาพ
ครับผม
ทางนี้กันยังไงบ้าง
ผมก็เห็นแล้วก็ ทำใจไม่ได้เนาะเพราะว่า ไม่ใช่ ที่นี่ที่เดียวครับประเทศพม่าก็ตอนนี้เสียชีวิตก็1,600 กว่าเลยนะครับพี่ก็เลย พม่า เป็นอะไรเปล่า เวลาส่งเสียประเทศไทยมีที่เยอะๆเนาะพี่ก็เสียชีวิตเยอะที่สุดก็พม่าด้วยที่ไหนเสียเยอะที่สุดก็เป็นคนพม่าอย่างเดียวก็ผมก็ ยังไงก็ผมก็รู้สึก แย่มากเลย
ก็ส่งกำลังใจให้ ที่วันนี้ต้องอาจจะต้องมาเกาะติดช่วยเหลือน่าจะอีกยาวเลยเพราะว่าดูจากอาคารแล้วน่าจะเป็นสัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนที่จะต้องที่จะรื้อสร้างออกมาทั้งหมดนะครับนี้จะต้องมาติดตามความเรื่อยๆ
มาทุกวันครับมาทุกวันตอนนี้ก็ที่พม่าก็เขาติดต่อมาเฟซผมแล้วก็มีส่งชื่อมาให้ผมว่าผมก็จะตัดข้อมูลว่าอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้ออกมา ก็มีบ้างครับถ้าอยู่ที่พม่าก็สามารถติดต่อมาผู้เราได้ดีเราก็ทำให้เต็มที่ครับ
มีอะไรอยากจะขอความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากภาครัฐเอกชนอะไรแบบนี้ จากฝั่งไทยขอฝั่งไทย
ก็มีอะไรก็ ผมขอว่าที่ช่วยเหลือรายงานถ้าเป็นทำงานจริงๆ เขาไม่ได้เดือดร้อนที่สังคมไทยก็ มี เมตตาหน่อยครับผมเพราะว่าเราก็บางคนเรา ประเทศพม่าก็ทุกคนก็รู้ว่าตอนนี้ประเทศพม่าก็ วัยรุ่นถ้าไปกลับไปก็มีปัญหามากเวลา ตำรวจโดนจับก็ส่งที่พม่า แล้วก็ส่งไปแล้วก็เขาก็เป็นทหารก็ ขอร้องว่าถ้าเกิดโดนจับแล้วก็ถ้าเกิดขึ้นทะเบียนได้ไหมถ้าเกิดขึ้นทะเบียนได้ก็สามารถให้อยู่ตรงไหนก็ ให้อยู่เลยก็ผมก็ดีใจแล้วครับ
คนเมียนมาอยู่ที่ประเทศไทย
อุ่นใจมากครับเพราะเรายังไงเราปลอดภัยชีวิตเราปลอดภัยอยู่ชีวิตเราปลอดภัยอยู่เพราะว่าถ้าเกิดเวลาตำรวจโดนจับ ถ้าเกิดเขาสามารถจะตรงมาก็สามารถขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องก็ ไม่ต้องส่งกลับไปแต่ถ้าเกิดเขาอยากจับจริงๆก็ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็โดนจับแล้วก็เขาก็หนีมานะครับเขาหนีมาก็โดนจับแล้วก็เขาก็
ဒီဘက် နိုင်ငံတကာနေပြီးတော့မှနော်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီမှာလာရောက်ပြီးတော့မှဒါကျွန်တော်တို့သတင်းယူနေကြတာဖြစ်ပါတယ် နော်အဲ့တော့ရန်ကိုတကယ်စိတ်သဘောထားပြည့်ဝတယ်ဒါကျွန်တော်ပြောရအောင်နိုင်ငံတကာသတင်းလာယူနေကြတယ်အများကြီးပဲ အားလုံးကျွန်တော်လိုက်ပြမယ်နိုင်ငံတကာသတင်းယူ Oh my ဟိုမြန်မာပြည်မှာစကားစားနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူတွေတွေ့မြင်အောင်လို့ပါကျွန်တော်တို့ဒါချပြရဲဆိုတာလေမနိုင်ငံတကာသတင်းလိုက်ပြီနိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေအသီးသီးနိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေထိပ်တန်းမီဒီယာတွေအကုန်လာတာနော်မကြည့်နိုင်ငံတကာမီဒီယာတွေထိပ်တန်းမီဒီယာတွေအကုန်အားလုံးဒီမှာဆိုရုပ်ရှင်တော့ရိုက်ဒီမှာကြည့်ကင်မရာကြီး ထိပ်တန်းပြရတယ်လာ အင်တိုက်အားတိုက်နဲ့လာလို့လာပြီး မြန်မာနိုင်ငံမှာပျော်ပါမူးယစ်သောက်စားပွဲလမ်းသဘင်သွားနေတဲ့လူတွေခင်ဗျားတို့ကြည့်ပါနော်တိုင်းပြည်မငြိမ်းချမ်းဖြစ်နေတဲ့ချိန်မှာဟာလာပွဲလမ်းသဘင်သွားမယ်သောက်စားနေတဲ့မူးယစ်နေတဲ့လူတွေကြည့်ပါနော်လူအခွင့်အရေးနဲ့လူအသက်တစ်ချောင်းဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုတော့ကမ္ဘာကြီးကဘယ်လောက်တန်ဖိုးထားလဲဆိုတော့ပြပေး နော်အပြင်ဘက်အခြေအနေတွေဒါကျွန်တော်ပြပေးပါမယ်။
เขาเห็นงานเลย รู้อาหมวย